วันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบ ไฟส่องสว่างนะฮะรถคันนี้นะฮะมืดแล้วนี่ เริ่มมืดแล้วนะครับ ไปทดสอบ ไฟ ส่องสว่างไฟหน้าเครื่องนะผมมองไม่เห็นเลยไฟหน้าเครื่องก็จะเปิด สวิตช์ไฟหน้าตรงนี้นะฮะ เปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไฟ ตัวรถเปิดตรง control ตรงนี้นะครับ นะ นี่นะครับ เปิด control ตรงนี้ไฟ หน้าจะเป็นแบบนี้นะฮะ นะ นี่ไฟหน้า ไฟบังโคลนแล้วก็ไฟเครื่องนะฮะ โอเคนะเดี๋ยว มีไฟหลัง ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ไฟหลัง ไฟเกียร์ถอยไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า ไม่ติดนะฮะถ้าไม่ อ๋อไฟถอยนี่นะไฟถอย นี่ไฟถอย ไฟถอยไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวจะมีกระพริบตรง แท่นตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าฮะเรารู้ ขวา พริบขวานะฮะ พริบขวา อ๋อ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไป ขาไปนี่ยังไม่มืด ท้องฟ้าไม่มืดเท่าไหร่นะฮะ ขากลับน่าจะมืดเดี๋ยวเราจะไป วิ่งไปแล้วเข้าใน ทางถนนทุ่งนานะว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะ โอเคครับไปครับ เปิดไฟหน้าปึ้งโอเคครับ ไป ตอนนี้ท้องฟ้ายังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะ ขากลับน่าจะมืด ความสว่างกับประมาณนี้นะครับ แรงเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา นะ มีไฟ เขาเรียกไงฮะ ไฟต๊อปนะฮะอย่างเงี้ยนี่นะฮะ นี่นะครับไฟ แบบไฟต๊อป นี่นะ อันนี้ก็เส้น ไล่นะ ทางลูกรัง นะเห็นไหมฮะ นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไปนะฮะแล้วเข้ามาบนเข้าทุ่งนา เราเปิดไฟสูงมานะครับ โอ้ แมลงเยอะมากนะครับเพื่อน แมลงนี่แบบ เยอะ เป็นช่วงหัวค่ำนะ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ เป็นถนน ล้อริมทุ่งนานะฮะข้างคลอง นี่นะไฟจะมา จะมีไฟเตือนอยู่ตรงหน้าปัดนะฮะ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะฮะ ชัดเจน โอ้มา ใช้งานก็โอ้โห ถนน คล่องตัวอยู่นะ ก็ได้ทุกสถานการณ์นะ สำหรับตัวเปล่านะ ถ้าเกิดไม่ได้ลากบรรทุก ว่าก็ไปได้ เกือบทุกสถานที่นะ ที่เป็นไร่นะครับ ไปสว่างไหมฮะไฟเป็นไงฮะข้างหน้า อันนี้ความสว่างนะของไฟ หน้าแล้วก็เปิดไฟเครื่องไว้ด้วยนะฮะ นี่ก็ใช้เกียร์ 4นะในการวิ่งในทางแบบนี้นะ เกียร์ 3เกียร์ 4นะครับ ทางลูกรังข้างคลองนะฮะ เลาะริมทุ่งนานะครับ ทำฝั่ง ท้องฟ้าก็ยังไม่มืดสนิทนะฮะ ถือว่าสว่าง ก็โอเคนะฮะเดินทางไปไหนก็ ไม่อันตรายนะครับไฟครบนะครับไฟหน้าไฟถอยไฟเลี้ยว ยกเว้นไฟต่ำไฟสูงนะครับถ้าไฟต่ำเราก็ปิดไฟด้านล่างครับใช้ไฟเครื่องอย่างเดียวนะฮะใช้ไฟตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นไฟต่ำนะฮะ ไฟต่ำ เราเวลาเราต้องการไฟสูงเราก็เปิดไฟครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นไฟสูงด้วยส่องสว่างทั้งหมดนะฮะ โอ้ เราตรงนี้เป็นทุ่งนาหมดนะฮะเป็นทุ่งนา นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นแล้วมืดแล้วนะครับ ฝั่งนี้เป็นคลองนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นคลองเป็นน้ำเป็นอ่างน้ำนะฮะ นี่นะเห็นไหม โอ้โห นี่ หลุมค่อนข้างเยอะนะ ต้องเบาๆ เรายังใช้เกียร์สี่อยู่นะครับ ไปได้เรื่อยๆนะ ถึงที่มืดนะครับสว่างนะครับ ในความสว่างก็จะได้ประมาณนี้นะ สามารถเดินทางตอนคืนได้นะ ไม่มีปัญหา ไฟก็สว่าง เห็นได้ชัดนะฮะ ไปเรื่อยนะ ออกจากนาแล้วก็เป็น เขตไร่นะ โอเคทะลุแล้วนะทะลุทางที่จะย้อนกลับบ้านแล้วแหละ นะ ทางคอนกรีตแล้วนะ ไปกลับบ้านครับ ความสว่างกับประมาณนี้นะเนี่ยนะ บ้านพอดีนะ เดี๋ยว นี่นะ โอ้ถึงแล้วนะดับเครื่องเรียบร้อยนะครับ ความสว่างก็ได้ประมาณนี้นะสำหรับไฟหน้าไฟท้ายนะครับ นะไฟท้ายครับตอนค่ำคืนนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับไฟด้านหน้าครับ โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดกันอะไรก็ต้องขออภัยไปด้วยยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ